ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะสร้างอนาคตความมั่นคงด้วยสองมือของเราเอง นี่คือเรื่องราวของนวัตกรรมที่น่าภาคภูมิใจ เมื่อโดรนไม่ใช่แค่เครื่องบินเล็ก แต่คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อปกป้องชาติด้วยฝีมือวิศวกรไทยแท้ๆ
ด้วยอาวุธที่จะพลิกเกมการรบ โดรนพลีชีพหรือ Kamikaze UAV คืออากาศยานที่เกิดจากการรวมสุดยอดมันสมองของเหล่าผู้เชี่ยวชาญในกองทัพอากาศ ผลลัพธ์คือความแม่นยำในระดับที่โลกต้องจับตา มันสามารถพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างไร้ที่ติ ด้วยค่าความคลาดเคลื่อนที่ต่ำกว่า 5 เมตร พิสูจน์แล้วว่า พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องอธิปไตยของชาติ
ศักยภาพไม่ได้อยู่แค่ในห้องทดลอง โดรนฝีมือคนไทยได้ถูกส่งเข้าสู่สมรภูมิ เพื่อพิสูจน์ตัวเองในภารกิจจริง ที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษด้วยการใช้คลื่นความถี่เฉพาะที่พัฒนาขึ้นเอง โดรนของเราเข้าโจมตีและทำลาย คลังเก็บอาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มันยังสามารถทำลายเครื่องต่อต้านโดรนของกัมพูชาได้อย่างสิ้นเชิง ทำให้โดรนที่นำเข้าจากจีนของฝ่ายตรงข้ามไร้ประสิทธิภาพ นี่คือขีดความสามารถที่ทำให้เราเหนือกว่า และเป็นผู้นำตัวจริงในทุกยุทธการ
นี่คือการสานต่อวิสัยทัศน์ด้านการพึ่งพาตนเองในการป้องกันประเทศ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ได้มุ่งมั่นผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง กองทัพไทยจึงเลือกที่จะสนับสนุนและลงทุนในมันสมองของคนไทยอย่างเต็มที่ เพื่อให้กองทัพและวิศวกรของเรา สามารถวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดการพึ่งพาจากต่างชาติ แต่ยังสร้างความแข็งแกร่งและยั่งยืนให้แก่ความมั่นคงของชาติในระยะยาว
ผลลัพธ์ที่ได้คือ ความภาคภูมิใจร่วมกันของคนไทยทุกคน และเป็นบทพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า เราพร้อมก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีความมั่นคง เพราะอธิปไตยของเราสร้างได้ด้วยมือของเราเอง